ครับวันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องจริงประสบการณ์ของผมนะครับที่เกี่ยวกับริดสีดวง อาการที่เป็นนะครับก็คือเวลาถ่ายเนี่ยฮะมันจะมี ติ่งออกมาใหญ่นะครับเวลาทานอาหารที่มีรสจัดมันก็จะ แสบก้นนะครับแล้วก็เวลาเดินมามันก็จะแสบตลอดเวลาก็ใช้วิธีโดยใช้เอานิ้วดันเข้าไปบางครั้งมันก็ไม่ค่อยเข้านะครับแต่ถ้ามันเป็นเยอะมันก็ดันไม่เข้าเลยก็ไปหาหมอนะฮะหมอก็ลงความเห็นว่ายังไม่ต้องผ่าตัดตัวนี้เอาลองยาไปไปเหน็บไปทาก่อนก็ดีบ้างก็แต่มันไม่หายขาดหลังจากที่ใช้สมุนไพรริจินะฮะผมใช้ประมาณหนึ่งวันสองวันนะครับอาการที่เป็นอยู่นะครับที่มีติ่งออกมานะครับแล้วก็บวมบริเวณ ทวารเนี่ยฮะแล้วเลือดไหลเนี่ยอาการพวกนี้หายเลยนะครับแต่ก็จะมีนิดหน่อยมีแบบว่าติ่งออกมานิดหน่อยนะครับแล้วก็พอทานมาได้หนึ่งอาทิตย์นะครับอาการพวกนี้หายปกตินะครับตุ่มนี่ก็ไม่มีเลยฮะนิดหน่อยนะครับเดินเหินสบายนะครับก็แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับหรือผู้ที่มีสูงอายุสอบถามท่านว่าเป็นริดสีดวงหรือเปล่าก็ใช้ตัวริจินะครับเป็นที่น่าพอใจแล้วก็จะใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกนะครับ